You're staying here, COJ Podcast. This is a station of knowledge sharing.
COJ Podcast ขอนำเสนอรายการ กฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลเยาวชน
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า นอกจากการพิจารณาพิพากษาคดีอาญาที่เด็กหรือเยาวชนถูกฟ้องแล้ว ศาลเยาวชนและครอบครัวยังมีอำนาจพิจารณาคดีครอบครัว อันได้แก่ คดีที่พิพาทกันตามกฎหมายครอบครัว รวมถึงคดีที่จำเป็นต้องใช้สิทธิทางศาลอันเกี่ยวกับสิทธิของบุคคล โดยเฉพาะการดูแลผลประโยชน์และส่วนได้เสียของผู้เยาว์ เช่น เรื่องฟ้องหย่า ขอใช้อำนาจปกครองบุตร เรียกบุตรคืน เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดู ขอตั้งผู้ปกครอง รับรองบุตร และอีกกรณีหนึ่งคือ การร้องขอทำนิติกรรมแทนผู้เยาว์ การยื่นคำร้องขอทำนิติกรรมแทนผู้เยาว์เป็นคดีเกี่ยวด้วยสิทธิของผู้เยาว์ จึงเป็นคดีครอบครัวอยู่ในอำนาจศาลเยาวชนและครอบครัว บิดามารดาของผู้เยาว์สามารถยื่นคำร้องต่อศาลที่มูลคดีเกิด เช่น หากต้องการขายที่ดินของผู้เยาว์ บิดามารดาต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ การยื่นคำร้องเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินแทนผู้เยาว์นั้น มีข้อพิจารณาที่สำคัญคือ ต้องเป็นประโยชน์ต่อผู้เยาว์มากที่สุด โดยต้องมีเหตุจำเป็นจริงๆ เช่น ขายที่ดินไปเพื่อนำเงินมาเป็นค่าศึกษาเล่าเรียนแก่บุตรผู้เยาว์ หากศาลเห็นว่าไม่มีความจำเป็นตามคำร้อง ศาลมักจะไม่อนุญาต และผู้ยื่นคำร้องจะต้องไปให้ถ้อยคำต่อเจ้าพนักงานสถานพินิจและคุ้มครองเด็ก ภายใน 15 วันนับแต่วันยื่นคำร้อง เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความเห็นต่อศาล และต้องให้ผู้เยาว์เบิกความต่อศาลเพื่อยืนยันว่ายินยอมให้กระทำการแทนด้วย นอกจากนี้ในเรื่องการเบิกจ่ายหรือการเก็บรักษาเงินนั้น ศาลอาจมีคำสั่งให้สถานพินิจและคุ้มครองเด็ก มีอำนาจจัดการควบคุมดูแลและตรวจสอบได้ เว้นแต่ผู้ร้องจะแสดงให้ศาลเห็นว่าการขอเบิกจ่ายจากสถานพินิจนั้น จะเป็นการไม่สะดวก ศาลก็อาจไม่มีคำสั่งให้สถานพินิจเป็นผู้เก็บรักษาเงินก็ได้ สำหรับกรณีที่ผู้แทนโดยชอบธรรมจะต้องขออนุญาตศาลก่อนทำนิติกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์จะมีกรณีใดได้บ้าง กรณีนี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1574 วางข้อจำกัดอำนาจของผู้ใช้อำนาจปกครองผู้เยาว์เกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินของผู้เยาว์ไว้ว่า หากจะทำนิติกรรมดังที่ระบุไว้ตามมาตรา 1574 จะต้องขออนุญาตศาลก่อน ที่บัญญัติไว้เช่นนี้ก็เพื่อคุ้มครองทรัพย์สินของผู้เยาว์มิให้ต้องเสียหายหรืออาจเสียหายหรือมีภาระในทรัพย์สินของผู้เยาว์จึงจำกัดการใช้อำนาจของผู้ใช้อำนาจปกครองเอาไว้ห้ามกระทำนิติกรรมใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลก่อนซึ่งข้อห้ามตามมาตรา 1574 นั้นจำกัดเฉพาะการห้ามกระทำนิติกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ ดังนั้นหากเรื่องใดไม่เกี่ยวกับการทำนิติกรรม จะไม่ต้องห้ามตามบทบัญญัติดังกล่าวเช่นเรื่องการท้ากันในกระบวนพิจารณาในศาลไม่ใช่การทำนิติกรรมจึงไม่อยู่ในบังคับตามมาตรา 1574 นิติกรรมที่ผู้ใช้อำนาจปกครองจะกระทำไม่ได้เว้นแต่ศาลจะอนุญาตตามมาตรา 1574 นั้นจำกัดเอาไว้ 13 ประการดังนี้ประการแรกเรื่องการขายแลกเปลี่ยนขายฝากให้เช่าซื้อจำนองปลดจำนองหรือโอนสิทธิจำนองซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้เช่นกรณีบิดาต้องการจะขายทรัพย์สินอันเป็นที่ดินที่มีชื่อผู้เยาว์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์การจะขายได้บิดาจะต้องมายื่นคำขออนุญาตทำนิติกรรมแทนผู้เยาว์กับศาลก่อน หากขายไปโดยไม่ได้ขออนุญาตนิติกรรมนั้นถือว่าไม่มีผลผูกพันผู้เยาว์แต่หากการขายทรัพย์สินอันเป็นสังหาริมทรัพย์ทั่วไปที่ไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์สามารถกระทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากศาลก่อน ประการที่ 2 กระทำให้สิ้นสุดลงทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งทรัพยสิทธิ์ของผู้เยาว์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เช่นกรณีที่ผู้เยาว์มีชื่อในกรรมสิทธิ์ร่วมในโฉนดที่ดิน หากต้องการถอนชื่อผู้เยาว์ออกจากโฉนดที่ดินนั้น เป็นการทำให้สิ้นสุดลงซึ่งทรัพยสิทธิ์ของผู้เยาว์จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อน แม้ผู้เยาว์จะทำนิติกรรมพร้อมกับผู้แทนโดยชอบธรรมก็ไม่อาจถือได้ว่าผู้แทนโดยชอบธรรมอนุญาตให้ทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากศาลก่อนมิฉะนั้นจะเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ต้องมาขออนุญาตจากศาลซึ่งผิดไปจากเจตนารมณ์ของกฎหมายประการที่ 3 ก่อตั้งภาระจำยอมสิทธิอาศัยสิทธิเหนือพื้นดินสิทธิเก็บกินภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิ์อื่นใดในอสังหาริมทรัพย์ เช่นหากผู้เยาว์ตกลงให้ที่ดินของผู้เยาว์ตกอยู่ในภาระจำยอมผู้แทนโดยชอบธรรมจะต้องดำเนินการขออนุญาตจากศาลเพื่อให้มีคำสั่งอนุญาตก่อนประการที่ 4 จำหน่ายไปทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งสิทธิเรียกร้องที่จะได้มาซึ่งทรัพยสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้หรือสิทธิเรียกร้องที่จะให้ทรัพย์สินเช่นว่านั้นของผู้เยาว์ปลอดจากทรัพยสิทธิ์ที่มีอยู่เหนือทรัพย์สินนั้นประการที่ 5 ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกิน 3 ปี กรณีดังกล่าวต้องเป็นการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกินกว่า 3 ปี ดังนั้น หากเป็นการเช่าอสังหาริมทรัพย์ไม่จำต้องได้รับอนุญาตจากศาล หรือเป็นการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ไม่เกิน3 ปี ก็ไม่ต้องได้รับอนุญาตจากศาลเช่นกัน หากมีกรณีที่บิดามารดาผู้เยาว์ทำหนังสือสัญญาให้ผู้อื่นเช่าที่ดินของผู้เยาว์ มีกำหนดระยะเวลาเช่า 5 ปี การเช่านั้นย่อมสมบูรณ์ที่จะฟ้องร้องบังคับกันได้เพียง 3 ปี ส่วนที่เกิน 3 ปีนั้นไม่ได้รับอนุญาตจากศาล สัญญานั้นย่อมไม่ผูกพันตัวผู้เยาว์ ประการที่ 6 การก่อข้อผูกพันใดๆ ที่มุ่งให้เกิดผลเป็นแบบเดียวกับการขาย แลกเปลี่ยน ขายฝาก ให้เช่าซื้อ จำนอง ปลดจำนอง หรือโอนสิทธิจำนอง ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้ หรือเป็นการกระทำให้สิ้นสุดลงทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งทรัพย์สินของผู้เยาว์ อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นการก่อตั้งภาระจำยอม สิทธิอาศัย สิทธิเหนือพื้นดิน สิทธิเก็บกิน ภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพยสิทธิ์อื่นใดในอสังหาริมทรัพย์ ประการที่ 7 ให้กู้ยืม ตามมาตรานี้หมายถึงการนำเงินของผู้เยาว์ไปให้กู้ ไม่รวมถึงการนำทรัพย์สินอย่างอื่นที่ไม่ใช่เงินของผู้เยาว์ไปให้ยืม หรือการที่ผู้ใช้อำนาจปกครองไปยืมเงินหรือทรัพย์สินของผู้อื่น แทนผู้เยาว์ ประการที่ 8 ให้โดยเสน่หา เว้นแต่จะเอาเงินได้ของผู้เยาว์ให้แทนผู้เยาว์เพื่อการกุศลสาธารณะ เพื่อการสังคม หรือตามหน้าที่ทำจรรยา ทั้งนี้พอสมควรแก่ฐานานุรูปของผู้เยาว์ ประการที่ 9 รับการให้โดยเสน่หาที่มีเงื่อนไขหรือค่าติดพัน หรือไม่รับการให้โดยเสน่หา ประการที่ 10 รับประกันโดยประการใดๆ อันอาจมีผลให้ผู้เยาว์ต้องถูกบังคับชำระหนี้ หรือทำนิติกรรมอื่นที่มีผลให้ผู้เยาว์ต้องรับเป็นผู้รับชำระหนี้ของบุคคลอื่น หรือแทนบุคคลอื่น กรณีนี้สามารถพิจารณาได้2ประการคือ ประการแรก ประกันโดยประการใดๆ อันอาจมีผลให้ผู้เยาว์ต้องถูกบังคับชำระหนี้ หรือทำนิติกรรมใดๆ ที่มีผลให้ผู้เยาว์ต้องรับเป็นผู้รับชำระหนี้ของบุคคลอื่น หรือแทนบุคคลอื่น ประการที่ 11 การนำทรัพย์สินไปแสวงหาประโยชน์ ประการที่ 12 การประนีประนอมยอมความ กรณีดังกล่าวต้องเป็นการประนีประนอมยอมความในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ จึงจะต้องห้ามมิให้ผู้ใช้อำนาจปกครองกระทำไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาลก่อน ตัวอย่างเช่น เมื่อเด็กผู้เยาว์ถูกทำละเมิด เด็กผู้เยาว์มีสิทธิ์จะได้มาซึ่งทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นหากจะมีการประนีประนอมยอมความ ผู้ใช้อำนาจปกครองจะทำสัญญาแทนเด็กได้ จะต้องขออนุญาตจากศาลเสียก่อน เพราะเป็นการทำนิติกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ และไม่ว่าผู้เยาว์จะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์จากสัญญานั้น ผู้แทนโดยชอบธรรมจะต้องขออนุญาตศาลก่อนเสมอ ประการสุดท้าย มอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัย ทั้ง 13 กรณีดังกล่าว เป็นข้อห้ามมิให้ผู้ใช้อำนาจปกครอง กระทำนิติกรรมใดเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ เว้นแต่ศาลจะอนุญาตก่อน หากผู้ใช้อำนาจปกครองกระทำไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาล ผลคือฝ่าฝืนบทบัญญัติของกฎหมาย ย่อมตกเป็นโมฆะ ไม่ก่อให้เกิดความเคลื่อนไหวในสิทธิและทรัพย์สินของผู้เยาว์ และไม่อาจให้สัตยาบันแก่นิติกรรมที่เป็นโมฆะได้ กล่าวโดยสรุป หากผู้ร้องต้องการทำนิติกรรมแทนผู้เยาว์ เช่น ต้องการขายที่ดิน ซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ และมีชื่อผู้เยาว์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ จะต้องให้บิดามารดากระทำการแทน โดยยื่นคำร้องขอทำนิติกรรมการขายที่ดินของผู้เยาว์ต่อศาลเยาวชนและครอบครัวในเขตอำนาจ และในคำร้องจะต้องแสดงเหตุจำเป็นในการทำนิติกรรมแทนผู้เยาว์นั้น เช่น แสดงเหตุจำเป็นในการขายที่ดินของผู้เยาว์ พร้อมทั้งแสดงพยานหลักฐานประกอบ เช่น ผู้ร้องมีหนี้สินจำนวนมาก และต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูผู้เยาว์ ให้การศึกษา มีค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก มาแสดงต่อศาล เพื่อให้ศาลมีคำสั่งอนุญาต แล้วจึงจะทำนิติกรรมดังกล่าวต่อไปได้
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป